สวัสดีครับนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับคลิปที่ผ่านมานะครับ ที่กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็เข้ามารับชมนะครับ เฮ็ดให้ผมมีกำลังใจนะครับ ที่สิสร้างสรรค์นะครับ บทเพลงเนาะนะครับ สำหรับนะครับ หลายๆ คนนะครับ อาจสิสงสัยว่าผมนี่ชื่อหยังนะครับ มาจากบ้านใดนะครับ อยู่จังหวัดอิหยังนะครับ ผมก็ได้แต่งเป็นกลอนลำนะครับ สั้นๆ นะครับ ให้พี่ให้น้องได้รับฟังกันเนาะนะครับ ลองฟังเบิ่งเด้อครับผม ฝากเสียงลำไปฮอดเจ้า ซุมผู้สาวเจ้าเนื้ออุ่น ฝากเสียงลำไว้อีกคน หนุ่มหน้ามนคนนาวัง ชื่อปืนจากนาวัง ยังบ่เด่นดังในเส้นทางดนตรี ฝากชื่อปืนไว้อีกที ฝากไว้ตรงที่หัวใจแฟนเพลง บ้านเกิดอยู่บ้านกุดดู่ บ่เคยเจ้าชู้เด้อแฟนเพลงทุกคน ถ้าเว้าเรื่องตำบล หนุ่มน้อยหน้ามนอยู่ตำบลวังป่าป้อม จังหวัดหนองบัวลำภู ใครๆ ก็รู้ทุกคนต้องมา เป็นเด็กลูกชาวนา บ่ลืมสัญญา บ่เคยลืมฮอยตีน อยู่ไกลแต่ใจยังฮัก ยังเฝ้าฝึกหัดเสียงลำเสียงพิณ บ่เคยลืมแนวกิน ตำบักหุ่งผักกระถิน อีสานบ้านเฮา ขอกราบแฟนๆ ทุกคน หนุ่มน้อยหน้ามนคนหนองบัว ได้ดีสิบ่ลืมตัว บ่ลืมลาบงัวดอกจันบ้านเฮา ได้ดีสิบ่ลืมตัว บ่ลืมลาบงัวดอกจันบ้านเฮา นะครับ ก็จบลงไปนะครับ สำหรับนะครับ การแนะนำตัวนะครับ ของ ต้องบอกว่าของลูกอีสานนะครับผมเนาะนะครับ กะนะครับ สำหรับนะครับ ใน YouTube นะครับ ผมใส่ชื่อผมว่าปืนบ้านใหญ่นะครับ จั่งใดนะครับ เข้าไปนะครับ รับชมนะครับ กดติดตามได้นะครับ ทาง Facebook นะครับผม ของผมเองนะครับ ขอบคุณครับ